เอ้า ใช่บ่นี่ ใช่ของแม่ค่อยไหมนี่ เอ้า <laughs> อะไรนี่เจ้า เดี๋ยวลองโทรถามแม่ค่อยก่อนดิ ใช่ไหมนี่ แปลกๆเนี่ย เอ้า คือตลกแท้นี่สู บ่ระบุชื่อเด้อสู แล้วไม่ระบุชื่อด้วยนะ ฮัลโหลแม่ ส่งอีหยังมานี่ ฮะ เอ้า บ่ได้ส่งบ่ เอ้า ไผส่งมาซั่น เอ้า โอเค เอ้า คือเซอร์ไพรส์เด้อ กล่องป๊อปมาร์ทเด้อจ้า อะไรอ่ะ เฮ้ย แล้วใครส่งมา อันนี้ไม่ใช่ นี่ระบุเป็นน้ำหนัก เป็นภาษาจีนนำพร้อมเจ้า ผู้ใดส่งมานี่เจ้า เดี๋ยวหาอะไรมาแกะก่อนเจ้า อุ๊ย เจ้าอย่าว่าเถาะ บ่แม่นแบบลาบูบูยักษ์บ่นี่จ้า อุ๊ย ตื่นเต้น ใครส่งมาวะ ไม่ใช่แบบว่าส่งเป็นแนวแบบของกินมาแต่ใส่กล่องป๊อปมาร์ทบ่สู หรือว่าจะเป็นบักกอ เอ้า ไม่ใช่ อีหยังเนาะนี่ ตื่นเต้นแท้สู แท้แนน เฮ้ย เฮ้ย จริงว่ะ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย อะไรส่งถุงมาชิโมโม่ เจ้าจะจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยเจ้า อุ๊ย Amazing มากเด้อ ใครส่งมานี่ นี่ตื่นเต้นว่ะ เฮ้ย อย่าว่าเจ้า ไม่ใช่ข้างในเป็นขนมเด้อจ้า เซอร์ไพรส์หนักกว่าเดิมนะเนี่ย มีจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ ค่อยตื่นเต้นว่ะ แล้วมันแกะยังไงนี่เธอ โอ้ยเนาะ ผู้ใดละสูส่งมานี่ ส่งมาแล้วไม่ระบุชื่อนี่ ใครเจ้า เจ้าอย่าส่งมาล้อเล่นเด้อ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเด้นี่ เอานี่ไง แกะอย่างนี้ไง โอ้ย หาตั้งนาน เกือบไปแล้วเจ้า อุ๊ย อ้าย นึกว่าเป็นขนม นึกว่ามีคนส่งมาแกล้ง เธอ น่ารักมาก อุ๊ย ผู้ใดส่งมานี่จ้า ขอบคุณมาก ใครส่งมาไม่ระบุชื่อเลยอะ นึกว่าแบบว่า อุ๊ย ขอดูหน่อยนะ เธอ ตลกมาก ป๊อปมาร์ท ภาษาจีน ใดชื่อคนส่งพี่น้อง เพิ่นขับมอไซค์มา อุ๊ย ยังไงก็ขอบคุณมากจ้า ยังไงก็ขอบคุณมากนะ เฮงๆรวยๆเด้อจ้า อุ๊ย เลิฟมาก อุ๊ย ขอบคุณมากเจ้า ใครที่ส่งมาให้ค่อยขอบคุณมาก เฮงๆปังๆเด้อจ้า ไม่ระบุชื่อด้วย อุ๊ย น่ารักมากเจ้า ขอบคุณค่ะ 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 กรี๊ดเลยอะ